ครับสวัสดีครับ
พ่อไสวสุดหล่อ
ค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
สายวิ่ง
งวดที่เขาร้องวัน
วันนี้จะได้กับเขาเพราะว่า
งวดที่แล้วกับเขางวดนี้กับเขา
สูตรเดินนี่น่ะ
เออสูตรกำลังเดินครับ สูตรกำลังเดิน
สูตรเดินนั่นเลย
ปกตินี่สูตรพ่อไสวนี่ย่ามเดินนี่เขาจะหัว
เดี๋ยวซื้อมาใหม่ถ้าสูตร
อันนี้สูตรไหม
สูตรใหม่ซื้อมาใหม่ซื้อมาหลายงวดแล้วเขาที่หางวดแล้ว
อืมครับพ่อ
สูตรเนี่ยเป็นไม้มือแล้วคือมาวัดเนี่ย
ครับ
มานานอ่ะ
ครับ
ลูกพี่เนี่ยหามาหมู่เป็นว่าเด็ดหาเลยว่าโอ้หาเลยว่าเลยโอ้เจ๊เลยแหละ เป็นว่าบอกเลยคือเขามานอนอยู่คืนนึง ว่าต้องเสียบนะได้มาแบกหา ก็ถือหลายแสนอยู่เก่าสอง
โอ้
เป็นมากกรุงเทพเลย
แม่
อาจารย์ใหญ่นี่เป็นเป็นคนแบบไหนเป็นคนไฮเลข
แม่นเป็นอาจารย์เลขนะ
อ๋ออาจารย์บอกเลข
เปิดแม่น เป็นกรุงเทพ
ครับพอสมัยนี้คือได้สูตรมาจากเรา
แล้วแม่นซื้อซื้อหรือมันอร่อย ตัวไหนอร่อย ซื้อมันอร่อย คนคนจะขายเอาคนก็ไม่ได้เงินเราตามสูตรของเขาเนาะ
อ๋อครับ
ก็ต้องเอาแม่นบ่ล่ะ
แม่น
ถือว่าที่วัดซ้อนนี้บนอ่ะ วัดวัดทัดตัวนี่ ว่าถืออยู่ก็จับหาสองเราไป
ครับ
จับว่าเก้าสองเพื่อถ้าสิไม่เก่าเนาะ เลยบริเฮเลย ตอนนี้มาเขาเก้าสองเด็ก ตัวเนี่ย มันไม่ตัวเก้าทำอะไรเนี่ยเห็นแต่เลย นั่นบ่ มันไปไถมาเต็มที่วันเหรอตัวเก้า เอา
งวดนี้ก็ยังอยู่อีกแล้วครับ
นี่ไง ตั้งอยู่อีกว่าจะสามสิบมาละทับละหลักร้อยแล้วกันมาก็ได้
มาหลักร้อยครับ
เอามา
เตรียมกระดาษปากกา
ถ้าคือเมื่อคือที่ว่าแมนดอกเนาะ
ครับ อ่ะเดี๋ยวเขียนให้
เพื่อมาหาทองตัวนึงเด้อ
ครับ
เอา
เพราะว่าหาทองมาไหน
พ่อให้สักชุดครับพ่อแค่ข้างสามตัว
เอาตัวหาสองชุด
สองชุด
สามตัวสองชุด สามตัวสองชุด เป็นเลขสูตรคำนวณ
แมนสี่หาหนึ่ง
อ่ะมาแล้ว
สี่โตสี่หาเก้าหา
มาแล้วครับ
ที่สองหาที่หาเก้าก็ได้นะ
สี่
ตัวตัวเก้าเนี่ยมันต้องกลับนะ หาเก้าเนี่ยสงสัยถ้าหาเก้าละตอนเนี้ย
สี่ห้าเก้า
ที่หาเก้าก็ได้ ที่เก้าหาก็ได้เอาเจ๊
สี่ห้า
ที่
เอายังพ่อ
ที่หาเก้าดีกว่า
สี่ห้าเก้า
เพราะว่าพ่อเป็นเล่นห้า เล่นห้านี่หลักสิบ
แม่นไปปีมาแล้ว
หลักสิบ
มาวันมันไปบุษเสาดีดิ
อ๋อที่ว่าปกติมันก็จะมาพักที่นี่
มันจะมานอนนี่
ครับ มางวดไหนออกตอนไหน จำได้อยู่ที่ว่ามีใครมาพักก็จะลอกสูตรกันเปิดสูตรกัน
คือมาสู่เก้ามันก็ถึงหลายแสนเยอะกว่า
ครับ
ก็คือคือต้องเก็บของเนาะ
ครับครับ
แต่ว่า
เอาลงเรื่องใหม่ครับพ่อ
แต่ก่อนนี่สูตรตั้งแต่ใส่ ตั้งแต่แต่ก่อนสูตรเลขล่างเนาะ
เอาข้างหน้าก่อนเอาลงอีกแล้วข้างหน้าเออ
ครับ สูตรไฟสูตรมั่นครับครับแคป
แต่ก่อนมันสูตรเสียแล้วเลขล่างเนาะ
เอาแล้วไม่ไม่ไม่ได้เขียนตัววิ่งล่าง
วิ่งนั่นไง
ไม่ไม่ไม่แกแกแกบอกเอา
วิ่งห้า
อ๋อบอก
คุณพ่อโยกโยกค่อยๆโยกครับค่อยๆโยกมาทางนี้
โยกมาตั้งปีน้ำเนี่ยครับ
เป็นจริงๆนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของคุณพ่อไว้พุทธไทย
ผมผมติดเขาไว้ดอกงวดเนี่ยผู้ที่
แต่แค่ได้ก็ได้เฮ่เนาะ
ได้เฮอยู่เนาะได้
เฮ้
พอส
เฮเนาะ
แน่นอนเฮ้แน่นอน
วัยเนาะ
จังไดก็ได้เฮแน่นอนค่ะ
เพราะเลยผิดหวังหรอก
ครับ หมุนพอสวัยหมุนครับ
รอบนี้พ่อไสวบอ
แต่ว่าเลขล่าง
หมุน
กว่ามีเฮทีเดียวพี่
บนมาแห้งเลยสอง
เอ่อ
น้องนะครับ
ทางไหนก็ได้เฮ่เนาะงวด
ยังไงก็ได้เฮ
เยี่ยมยังไงก็
นี้เนาะ
แน่นอน
มีเฮ นี่เลยครับนี่เลยครับ
ขออีกแป๊บนึงนะครับ ในทางเอฟ
ของพ่อไสวนะครับ
ซี มันแคปหน้าจอไว้นะครับ
ช้าช้าช้าครับเพราะว่าวันนี้เรามาหลากหลายช่องทาง้
โอ นี่
นะครับ ก็ถือว่า ใกล้โค้งสุดท้ายแล้วนะครับใกล้โค้งสุดท้ายแล้วอ่ะ cap ท่านผู้ชม
โค้งสุดท้ายเลยแหละ โค้งสุดท้ายเลยแหละใกล้โค้งแล้ว
อืม cap cap ครับ
เอ้า ของพ่อไสว
อืม
นะ
แต่คุณพ่อมั่นใจนะครับ
จัดไปจัดไปเด้อพี่น้องจัดไปเด้อครับใครที่ดูอยู่ก็รีบจัดเด้อรีบไปหาเบิ่ง
ไปครับผม คือจะเฮ้หรอกว่าแต่เฮ้อยู่ดอก
ไปมักก็มัก
จะได้ก็ได้เฮ่เนาะพอไสวเนาะ
มักก็ผ่าน
ผมสามตัวหรือสองตัว
ครับ
ตรงนี้เรียกว่าไปไหนหรอก
ครับ
อยู่ในนี้บ่ครับ
แม่นี่นะเลย
ครับคุณพ่อคุณมั่นใจ
แต่ผมมาตัดสามชิ้น
ครับ
อืม
จะหามอยู่หลักหลักร้อยแต่อยู่อ่ะเนาะ
ตัดสามที
ครับ
ตอนแต่ผมตัดแต่ว่าก็ ก็แล้วแต่ดวง
หมุนอีกหน่อยนึงพอไสว
สามถามาได้นี่คืออยู่หลักร้อย
แม่นล่างแต่ว่าล่างดับขาดเลย
สามนี่
แม่น
เลขล่างสามดับขาดเลย ไม่มาทุกทุกตำแหน่ง
แม่นทุกแมงว่า
ครับ
โอ
มาก้
ถ้าบนมานี่อยู่ใดอย่างเดียวคือหลักร้อย
เอาแคปเอาครับท่านผู้ชม
หลักร้อย
แนวทางพ่อไสว พุธไธสงสายคำนวณนะครับ
มาสามทุกคำคำนวณล่าง
เลขสูตรเลขคำนวณนะ
สามถามาให้มาทุบใครเลย
ใครด้วยสามารถ
มัดเลย
อ่า
ใครใครเหรอ
ให้เนี่ย
ใช้ผมนี่แหละ
ใครพ่อไสวนี่มัน
ให้
เออให้
บ่
อ้าวถ้าตามมามา
ผมเลย
เอา
ทุบเด้อ
แต่ว่าถามล่างเด้อว่ามันเยอะ
อ้าวล่างล่างไม่ได้เกี่ยวกับบน
โอ้ยจะบอก
ผมนึกว่า ไทยแผงหนึ่ง
สามยังไงก็ไม่มา
สามล่างก็ไปผมก็
อ่า
ครับผมครับ
สามล่างสามล่างยังไงก็ไม่มา
นะครับไอ้ตัวนี้ขอบคุณพ่อไสวหลายๆเด้อที่มาแบ่งปันได้ทางครับผมขอบคุณ
ต้องผิดเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ร้อย
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ร้อยสามสิบยี่สิบวันเหรอ นะครับเหรอแล้วผิดนะ เออไป